ถ้าคุณรักฟุตบอลต้องดูโคตรบอล ส่วนคลิปนี้ครับใครเป็นแฟนคลับของโมฮาเหม็ด ซาลาห์หรือว่าแฟนของลิเวอร์พูลน่าจะชอบกันครับเพราะว่าผมเอา 11 ประตูสุดสวยของโมฮาเหม็ด ซาลาห์มาให้ชมกันตั้งแต่ปีก่อนจนถึงปีนี้หวย 952.com เล่นง่ายจ่ายเยอะที่สุดเพิ่มเพื่อนด้านล่างได้เลย ประตูนี้นะครับดูซาลาห์วิ่งเบียดมาแล้วชิงเหลี่ยมได้แล้วแตะหนีผู้รักษาประตูหลอกอีกทีหนึ่งโอ้โหหมดแล้วหมดเลยแล้วครับโอ้โหบอสมัสครับหลงทั้งแถบครับประตูนี้กดใส่เชลซีด้วยอีซ้ายครับตีนตาข่ายระเบิดเลยทีเดียวครับโอ้โหเกป้าบินแล้วก็มองอย่างเดียวแล้วครับลูกยิงของซาลาห์ลูกนี้ สวยไหมล่ะแล้วก็มาดีใจท่าโยคะหน่อยลูกนี้ครับเอาหัวฉกมาจากเท้าเบเยรินเลยครับแล้วก็สปีดมาจากกลางสนามไปแล้วครับไม่รอเลยครับซาลาห์เอี้ยวตัวยิงด้วยซ้ายประตูนี้นี่เด็ดจริงๆครับโอ้โห ใช้หัวฉกมาจากเท้าครับคิดดูแล้วกันว่ากล้าขนาดไหนส่วนประตูนี้มาเน่จ่ายมาฟาบินโยหักกลับมาซาลาห์นั่นแหละครับโอ้โหแต่ต่อเนื่องจังหวะเดียวครับประตูสวยๆของซาลาห์ไม่มาดีใจกับคนส่งครับไปดีใจกับฟานไดแล้วลูกนี้กลางสนามครับใส่เสื้อสีม่วงกระชากมากระชากมาแล้วยิงโอ้โหเพื่อนนั้นวิ่งนำหน้าครับฟิมิโน่นึกว่าจะส่งให้ครับแต่ซาลาห์บอกไม่เป็นไรยิงเองก็ได้ถอดเสื้อดีใจครับโดนใบเหลืองไปอีกหนึ่งใบส่วนจังหวะนี้ครับตวัดต่อมากระชากเข้ามามาเน่ล้ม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 บอลทะลักมาถึงซาลาห์แตะหนีแล้วยกด้วยซ้ายเข้าประตูไปครับเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ล่ะครับโอ้โห ดูแล้วกันครับปีนี้ยิงทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ได้ประตูนี้โดนรุมอยู่3ครับแล้วก็ตวัดด้วยซ้ายเข้าเสาไกล โอ้โหบอสมาร์ทครับนาธานอาเก้ไม่เข้าครับดูรุมไม่มีตัวเข้าครับ สบายซาร่าสละมาดูแล้วกันนะครับกดไปอีกหนึ่งประตูเพื่อนๆต้องมาดีใจครับเอาครับแทงทะลุช่องมาเดี๋ยวยังไงซาร่าโอ้โห นี่แหละครับมาถึงแล้วก็งัดข้ามไปเลยหมดสิทธิ์แล้วครับผู้รักษาประตูปิดล่างยิงบน ประตูสวยๆของโมฮาเหม็ด ซาลาห์อีกหนึ่งประตูครับแต่งก่อนดึงล้มทั้งกองครับโอ้โหดูแล้วกันฮะแล้วก็ยัดเต็มข้อเลยครับซาร่า อย่าลืม Subscribe กับคอมเมนต์หรืออยากชมคลิปอะไรต่อไปก็บอกกันมาได้เลยที่เมนต์ด้านล่าง
ก่อนเธอจะเทฉันขอเยเธอหน่อย แล้วฉันจะปล่อยให้เธอไปกับเขา ก่อนเธอจะเทฉันขอเยเธอเบาๆ